E029 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ E030 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ E031 ลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ ยกหลวมๆนะครับสะบัดข้อมือ ให้เกิดแรงยกนะครับ ผ่านครับ E032 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ ผ่านครับ E033 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามผ่านครับ E034 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับยิงตามไปเพิ่มองศานะครับ ผ่านครับสาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ1 2 3ขาไหนก็ได้นะครับจับนะฮะใช้ข้อที่1ข้อที่2นะครับใส่ไปนิดเดียวพอนะครับไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปุ๊บอีกรอบ ปั๊บโอเค กลับนะครับ